มันวาดีมาก
เนี่ยปอกมะพร้าวเนี่ยก็ปอกมะพร้าวเอาตัวปอกก่อน อืม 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 อุ้ยอย่างนะมันลื่นว่ะ
ลื่น
อืม
มันชื้นอ่ะ
ลื่นอยู่แล้วมันชื้น
อืม
ช่วงฝนตกไง
แม่ว่าไม่ตัดอันนี้ให้แก
อืม
ขวัญ
อืม
หาที่ปอกมะพร้าวทุกปี
อืม อืม อืม
พ่อปอกเป็นพี่ปอกไม่เป็น
อืม ออก อืม
ลูกใหญ่น่าดูเห็นทิ่มไปก็โดน
อืม
แล้วแวนบอกเลขมาคนละตัวเดี๋ยวจะซื้อหวย
ไม่
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอก เมื่อวานไงสิริให้42
สิริให้42 42 42 42และ 42
อืม ใกล้ๆหน่อยดิใกล้ๆหน่อย
ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้ๆหน่อยก็ได้ เออ ใกล้ๆมั่งใกล้มั่ง
ก็จะประมาณ
แล้วแวนให้เลขอะไร
ไม่รู้
42จบ
เออเอาเล่นเดียวกับสิริไปอะ
4224
ระวังมือแล้ว
มันชื้นเนาะมันแกะยาก
ที่วันศุกร์เหรอ กลับมาไปว่า
นึกว่าปลาไม่เอามันกินแล้วประโยชน์เล่น
ถ่ายเห็นมือเห็นอันนี้ด้วย
เห็นหมด
กินปิ้งอะเปล่า
อืม มา
ไม่สบายนะเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ใคร
คืนพัดลมคืนเลยโดน
เออพัดลมโคตรหนาวเลย
เดี๋ยวคืนนี้เข้ามานอนตรงนี้แล้วเอาพัดลมเป่าผ่านๆพอไม่
นอนตรงไหน
ในบ้านนี่ แมลงเยอะแม่กลัวงูด้วยฝนตกอ่ะ
ว่าคืนนอนคิดมโนทั้งคืนเลยนอนไม่หลับเลย
เมื่อคืนมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ช่วยแกะไหม
อืม อืม
ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
ขนเต็มเลย ระวัง
อืม
เออ
เสียงน้ำ
อืมหน่อด้วย
มีหนอนนะอร่อยเลย
อืม เดี๋ยวจะมีเม็ดข้างในจะมี
ไอ้เป็นไอ้ข้างในอ่ะที่มันเหมือนฟองน้ำใช่ไหม
อะไรวะ พวม
มีหนอนด้วยเหรอ
เออหนอ
เรียก หน่อมัน
หนอน <laughs> มีหนอน
หน่อ
<laughs> มีหนอนไม่ต้องกินแล้วแหละ
คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวเราได้กินอร่อยมันจะหวานมันจะหวานหวานมัน
ไม่เอาอ่ะ
จะเหมือนไม่
มันไม่กิน
รสชาติ มันจะเหมือนฟองน้ำ
ก็ไม่
พี่ชอบกินมากเลย
กินฟองน้ำ
คือจริงๆมันเหมือนฟองน้ำถามป้าดิ
คนซาดิสชอบกินฟองน้ำ ไม่ได้
มันหวานมันจะหวานหวาน
เนี่ยไม่ได้กินแล้วเนี่ย
ทำไม ข้างในมีเป็นอันใหญ่ๆเลย
เหรอ
อันนี้ถ้าทางจะใหญ่นะป้าเนาะ
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ออกมาท่าน
อืม ถ้าจะยาวแบบเป็นต้นนะ
นี่หน่อหนึ่งแล้วน่ะ
เป็นรากเลย มันกินได้ไหมมันหวาน
42 24กับคูณกัน เอา50 บาท
อะไรที่มันจุด
50 คูณ 50นั่นแหละ
เดี๋ยวดีตาตาละเอออันนี้ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้
เนี่ยถามคูณ50เลยเลย
เดี๋ยวเรามาตอกออกทีนี้ให้มันผ่า
ต่อ ผ่า
ไหวหลวงหัก ตักสลักพัง
เดี๋ยวไปขูดอีก
โอ้ยอะไร
หัวนี่หัวทะลุตาคนนี้ขึ้นอย่างนี้นะ ก็ผ่า นี่
ระวังระวังระวัง ว่าเลย
ก็สันมันนะก็สันมัน เห็นไหม ปึ้ง
แตกแล้ว
อันนี้ก็จะ เห็นน้ำ นี่
ถึงข้างใน
เห็นไหม
เออมันมีกระติดนึงไง
โอ้โหน้ำนี่อร่อยเลยเนี่ย เห็นไหมนี่น้ำ
มีน้ำแล้วก็มีหน่อมันด้วย
กินน้องกินน้อง
อร่อยไหม
อร่อยไหมฮะ
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อืมอร่อย
ให้แม่กินเดี๋ยวแม่ด่าเลย
ทำไมอ่ะ
น้ำมะพร้าวแม่เขาไม่กิน หวานไหม
อ้าวเดี๋ยวเราไปขูดกันต่อปิด
ไม่
ไป
ก่อน